เพราะว่าที่ผมเข้าใจความหมายเนี่ยคือ เขียนตามสเต็ปเลยเขียนตามสเต็ปเลย
เขียนตามสเต็ป
เพราะเข็มมันใหญ่จริงแต่เข็มนี้ไม่กลัวครับเข้ามาเลย คนถ่าย คนถ่ายนะ คนถ่ายขาย ไปหมดแล้วครับ โดยปกติเนี่ยเราเป็นคนที่ฉีดโบท็อกซ์อยู่แล้ว แต่ว่าก็คือช่วงหลังเนี่ยก็คือไม่ได้ฉีดมาตั้งแต่ช่วงพ้นโควิดพักใหญ่ๆ หลังจากนั้นเนี่ยก็คือมันในเรื่องการทำงานทำงานเยอะพักผ่อนไม่เพียงพอ ที่เห็นส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นที่ ตาขมับหน้าผากแล้วก็ตาตกคิ้วตก นี่คือจะเป็นช่วงบนที่จะมีปัญหาและส่วนใหญ่โบท็อกซ์เนี่ยเป็นทางออกที่ไวแล้วก็มั่นใจในตัวโบท็อกซ์อยู่แล้ว คืออยากให้คุณหมอเห็นคือ หน้าผากเนี่ยเป็นเส้น แล้วตอนนี้ มันรู้สึกว่ามันจะลึกแล้วก็ ลึกมากขึ้นแล้วก็ยาวมากขึ้นแล้วก็
ถ้าฉีดโบท็อกซ์เนี่ยริ้วจะดีขึ้น
ครับ
แต่
ได้ตามไม่ได้หา
ใต้ตาไม่ได้หาย อันนี้เราต้องเคลียร์กันก่อน
อ่ะเข้าใจครับเข้าใจ เพราะว่าที่ผมเข้าใจความหมายเนี่ยคือ เขียนตามสเต็ปเลยเขียนตามสเต็ปเลย
เขียนตามสเต็ป
เราจะทำการ บอกช่วงบนทั้งหมดนะครับก็คือเริ่มจาก ช่วงตีนกาที่มันลึกขึ้น มากกว่าเดิมจากที่เคยทำจากครั้งก่อนเพราะว่าอาจจะเป็นช่วงแก็บเวลาที่เราทิ้งช่วงจากการ ไม่ได้ใช้ตัวยามานานแล้วก็ช่วงตรงหว่างคิ้วตรงนี้ที่มันเป็นหนึ่งเส้นที่ เวลามันขมวดเนี่ยมันจะเห็นเป็นเส้นตรงนี้ชัดเจนนะครับแล้วก็หน้าผากที่มันลึกมากขึ้น ก็คือช่วงบนเลย
ถ้าเรากังวลครึ่งหน้าบนเดี๋ยวหมอจะยิง HIFU HIFU ครึ่งหน้าบนให้ด้วย
อือฮึอันนี้ ได้เลยเหรอครับงงเหมือนกันครับ ก็ไม่ก็ไม่คิดว่าจู่ๆจะต้องทำ HIFU ด้วย แต่ก็ดีครับเป็นประสบการณ์ใหม่ไม่เคยทำเหมือนกันถ้าว่าเห็น ถ้าเกิดว่าแบบโอเครู้สึกว่าถูกใจยังไงเดี๋ยวรอบหน้ามาอุดหนุนอีกรัวๆคือตัววันเองบอลไม่ค่อยกังวลเรื่อง
ค่ะ
กรอบหน้าหรือว่ากรามเท่าไหร่เพราะว่าถ้า
อ่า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 
ถ้ายิ่งทำมากกว่านี้บอลว่ามันจะยิ่งไม่เหลืออะไรเลยมันจะดูเหมือนแม่มดที่แบบ
อ่าอ่า แหลมแหลมแล้วก็ตอบตอบ
ใช่ใช่เหมือนเรารู้ข้อบกพร่องตัวเองจากการใช้ชีวิตอะเราก็เลยแบบทำให้มันถูกจุดดีกว่า
ค่ะ อ่าอ่า สุดๆแล้วก็ดูแลพอประมาณดูแลแบบเออตามปัญหา
ใช่ใช่ครับใช่ใช่เอาให้มันดูสมวัยหรือว่าดูเด็กกว่าวัยอาใช่เหมือนตัวเองนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
ดูธรรมชาติ <laughs> ค่ะ ใช่
มันก็รู้สึกจี๊ดๆนิดนึงครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
สองเข็ม
ก็จี๊ดๆดีครับ
มันเหมือนถูกเย็บใช่ไหม
ใช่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 ครับ
แต่ไม่ได้เจ็บมาก
ไม่เจ็บครับ มันจะเป็นเหมือนจุดๆ ปัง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 เข้าไปเป็น
เหมือนศีรษะเย็บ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 
คล้ายๆกระสุน อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
ปกติกลัวเข็มไหมครับ
ไม่ครับ
ตั้งแต่เด็กเลย
ไม่ค่อยกลัวเข็มครับ แต่จะกลัวไอ้เข็มที่มันเป็นแบบ เข็มเวลาแบบเราไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพอะ แล้วเข็มอันใหญ่ๆแล้วมันแบบเหมือนเวลาเขาแทงเข้ามาแล้วมันดุบเลือดออกไปเหมือนสุญญากาศอะ
อืม
อันนั้นน่ากลัว อันนั้นมันเพราะเข็มมันใหญ่จริงถ้าเข็มนี้ไม่กลัวเข้ามาเลย เข้ามาเลย
เป็นยังไงบ้าง
คนถ่าย คนถ่ายนะคนถ่ายขาดไปหมดแล้วครับ ได้ครับ
หนูอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งขยี้นะคะ
ได้ครับ ได้ครับ ผมประมาณสองสามชั่วโมงใช่ไหมฮะ
ประมาณสักสี่อย่าเพิ่งนอนด้วยเนาะ
ได้ครับ ได้ครับ คืนนี้ผมไปยิมได้ปกติใช่ไหมครับ
ใช่ อืมยิมหมอ
ใช่
ออกกำลังกายเบาๆได้ไม่อยากให้ออกหนักอะ
งั้นวันนี้ไม่ cardio แค่ยกเฉย
ยกได้ไหมคุณหมอบอกยกได้
ๆยกได้ปกติแต่ว่าไม่ไม่ไม่วิ่ง
อืมเดินได้เดินเบาๆได้
เดินมาบนหนึ่งชั่วโมง
ใช่
โอเค ได้ครับ
เพราะบางคนจะช้ำๆรู้สึกช้ำๆไง
ได้ครับ
อย่าล้างหน้าแรงอย่าอบซาวน่า
อะไรร้อนๆหยุดก่อน
อ่าฮะ อาบน้ำเย็นเฉียบไปเลย
<laughs> เย็นเฉียบไปเลย
<laughs> น้ำธรรมดาก็ได้
อืม
สวัสดีครับ บอลกวีกุลครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยบอลจะมาอัปเดตนะฮะว่าหลังจากที่ทำ HIFU กับโบท็อกไปหนึ่งเดือนเนี่ยช่วงรอบดวงตาด้านบนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็คือสังเกตได้ชัดเลยว่าริ้วรอยตีนกา ขมวดคิ้ว ใต้ตาหน้าผากเนี่ยไม่มีละ แต่ว่าเราก็ยังสามารถที่จะ ขมวดคิ้วหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นธรรมชาติมาก คือหลายคนทักว่ามันดูค่อนข้างที่จะดูสดใส แล้วก็ มีความตึงกระชับของตรงนี้ นะ พอมันตึงเนี่ย แล้วก็มีความกระชับของผิวหน้าเนี่ย เหมือนมันมันหลอกด้วยว่าหน้าเราดูเล็กลงนะฮะ แล้วก็ โดยส่วนตัวเนี่ยพอใจกับผลที่ได้รับค่อนข้างมากนะฮะ ส่วนใครที่มีปัญหาแบบเดียวกับบอลก็ได้เลยที่ HDmall ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับผม จองไปเลยแพ็กเกจของ LV Aesthetic Clinic นะฮะ ไม่พูดเยอะ ได้ผลจริงๆ ขอบคุณมากๆครับ